ต่อกันเลยนะฮะกับอีกหนึ่งประเด็นฮอตครับเรื่องของขวัญอุษามณีนะฮะโร่แจ้งความกรณีถูกแอบอ้างว่าเป็นสาวในคลิปที่โดนเผยแพร่ว่อนเน็ตอยู่ตอนนี้ครับ
นางเอกหน้าบาร์บี้ขวัญอุษามณีโรเขาแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ปอท.กรณีเว็บไซต์ลามกอนาจารเผยแพร่คลิปวิดีโอโดยแอบอ้างว่าสาวในคลิปสยิวก็คือเธอขณะกำลังมีเพศสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นพี่คนหนึ่งโดยนางเอกหน้าตุ๊กตาประกาศจะเอาเรื่องจนถึงที่สุดเพราะเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อจิตใจและชื่อเสียงของเธอเป็นอย่างมากก่อนจะยืนยันว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงในคลิปอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่ได้ปรึกษาเรื่องนี้กับนักแสดงชายรุ่นพี่ที่โดนพาดพิงด้วยเพราะไม่ใช่ความจริงพร้อมวิงวอนมือมืดทั้งหลายให้หยุดการกระทำเหล่านี้เสียเพราะแม้ดาราจะเป็นบุคคลสาธารณะแต่ก็อยากให้เคารพกฎเกณฑ์ของสังคมด้วยค่ะ
เราอยู่ในบ้านเมืองสังคมเดียวกันก็อยากให้เคารพกฎเกณฑ์บ้านเราไม่ได้บ้านป่าเมืองเถื่อนนะคะก็มีกฎมีกติการักษาน้ำจิตน้ำใจกันถ้าเกิดเราไม่ชอบใครเราก็อย่าไปทำร้ายเขาเพราะว่าทุกคนมีชีวิตเราก็รักชีวิตของตัวเองอะค่ะไม่มีใครอยากให้มาทำลายชีวิตซึ่งกันและกันค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกสมพรแดงดีรองผู้บังคับการปอท.เผยว่าผู้กระทำมีความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและนำเข้าข้อมูลลามกในระบบคอมพิวเตอร์มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ